สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวรองเท้า รองเท้าผ้าใบโอนิซึกะไทเกอร์นะคะ สองคู่ สองคู่นี้จากสองประเทศนะคะ คู่แรกเนี่ยกล่องบนนะคะ ก็จะเป็นจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ ส่วนกล่องด้านล่างนะคะ กล่องใหญ่เป็นไซส์ผู้ชายนะคะ จากประเทศไต้หวันนะคะ ซึ่งสองกล่องนะคะ เป็นรุ่น mexico 66 เหมือนกันนะคะ ทีนี้มาดูกล่องแรกก่อน กล่องแรกเนี่ยจะเป็นไซส์ผู้หญิงนะคะ ไซส์อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ หรือถ้าเกิดว่าเราเรียกแบบไทยๆ เราก็จะเรียกแบบเรียกไซส์ว่าไซส์เบอร์สามสิบ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะคะ ทีนี้สีเนี่ยก็จะเป็นสีครีมคาดแถบ สีน้ำเงินกรมท่านะคะ มาดูข้างในกัน คู่นี้นะคะ ซื้อมาก็ประมาณสักเมื่อสอง สองปีที่แล้วอะนะคะ ตอนนี้ราคาในประเทศไทยก็ไม่รู้ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ ตัวคู่นี้นะคะ จะเป็นพื้น พื้นหนังนะคะ พื้นหนังสีครีมนะคะ สีครีม แล้วก็จะคาดนะคะ คาดแถบสีกรมท่านะคะ พื้นด้านในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นตะข่าย ตะข่ายอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะ ช่วยในเรื่องของการระบายนะคะ ระบาย ระบายอากาศนะคะ ทีนี้ตัวนี้นะคะ ตัว ตัวรองเท้าเนี่ย โอนิซึกะเนี่ย โดยส่วนมากนะคะ ก็จะผลิตอยู่แถวแถวประเทศมาเลเซีย อินโดนีเซีย หรือว่าเวียดนามนะคะ บางรุ่นก็ผลิตในประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเราซื้อแล้วมัน made in อินโดนีเซีย หรือ made in เวียดนาม มันก็คือของแท้นะคะ แต่อาจจะต้อง ถ้าเกิดว่าสั่ง สั่งหิ้วก็ต้องดูหน่อย เพราะว่ามันเป็นรองเท้ายี่ห้อที่ในประเทศไทยเนี่ยนิยมมากนะคะ แล้วก็มีการที่ทำเลียนแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาซื้อก็ต้องดูว่าเรา เราซื้อเนี่ยเว็บจากถ้าซื้อจากเว็บนะคะ ว่าเว็บนั้นเนี่ยน่าเชื่อถือไหม หรือซื้อจากร้านค้าเนี่ย เราก็ต้องดูว่าร้านค้านั้นน่าเชื่อถือไหมนะคะ อย่างคู่นี้เนี่ย มันก็ เอ่อ made in Indonesia นะคะ เนี่ยค่ะ มันก็ made in Indonesia ให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ made in Indonesia เหมือนกันนะคะ แต่ว่า อ่า พอดีมัน made in Indonesia ก็จริง แต่ว่าไปซื้อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็เหมือนกับว่าทางบริษัทแม่ญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ส่งให้กับลายการผลิตของเขาแต่ละประเทศใช่ไหมคะ พอส่ง พอผลิตเสร็จเขาก็ส่งกลับไปขายที่ในประเทศต่างๆนะคะ คู่นี้ก็ made in Indonesia นะคะ แต่ว่า อ่า ไป ไปได้มาจากญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็ตอนที่ซื้อมา ด้านหลังนะคะ ก็จะคาด คาดกากบาทเนี่ย เป็นแบบหนังกลับนะคะ คาดกากบาทหนังกลับ แล้วก็มีตัวป้ายยี่ห้อนะคะ จะเห็นแบบนี้นะคะ ชัดเจนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ เขียนว่าไทเกอร์ ด้านส่วนด้านหน้า ด้านหน้าก็จะตัวเขาเรียกว่าอะไรอะตอนเนี้ย ไอ้ตัวเนี้ยค่ะ ก็เขียนว่า โอนิซึกะ ไทเกอร์ นะคะ รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นแบบใช้เชือกนะคะ ก็ร้อยเชือก ลักษณะพื้นนะคะ พื้นก็จะบางประมาณนี้นะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ย เราคิดว่าตรงนี้เราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าพื้นมันบาง ข้อดีของมันในความรู้สึกส่วนตัวของเราคือมันใส่สบาย มันเบา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราต้องเดินนะคะ เราต้องเดินเยอะๆ เราต้องเดินไปไหนมาไหนเนี่ย ความที่มันบางอะ่ะ มันจะทำให้เราปวดเท้า แล้วเราเดินได้ไม่นาน ทำให้เรารู้สึกว่าเดินแล้วมันไม่สบายนะคะ สู้เป็นยี่ห้อรองเท้ากีฬาไม่ได้เลยนะคะ แต่มันใส่แล้วมัน มันสวยไงคะ รูปทรงมันสวย เราสามารถใส่กับเสื้อผ้าหรือชุดอะไรหลายๆแบบได้ เพราะว่ามัน มันเข้าได้กับทุกชุดทุกสถานการณ์นะคะ เพียงแต่ว่ามันไม่สบายเท้าตอนที่เราต้องใช้เดินนั่นแหละนะคะ อันนี้จะเป็นไซส์ของผู้หญิงนะคะ ทีนี้อีกคู่หนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่ง อีกคู่หนึ่งเนี่ย เราไปซื้อมาจากประเทศไต้หวันนะคะ คู่นี้ก็จะเป็นไซส์ ยี่สิบหก นะคะ ไซส์ ไซส์แบบไทยก็คือไซส์ สี่สิบเอ็ดจุดห้า นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น mexico 66 เหมือนกัน สีของมันข้างในนะคะ อ่า เป็นกล่องแบบนี้นะคะ เป็นหนังเหมือนกันนะคะ เป็นหนัง หนังสีดำนะคะ หนังเป็นสีดำ สีพื้นเป็นสีดำ แล้วก็แถบที่คาดเนี่ยจะออกเป็นสี สีม่วงๆนะคะ สีม่วงแบบ ม่วงจะ เขาเรียกไงอะ ม่วงแบบ dark dark อะนะคะ แล้วก็ตรง ตรงสายร้อยเนี่ย ตรงที่จะร้อยเชือกนะคะ ก็จะ จะหุ้มด้วยหนังกลับนะคะ ตรงนี้ค่ะ หุ้มด้วยหนังกลับนะคะ ตรงนี้ ด้านหลังก็คาดแถบกากบาทนะคะ เป็นหนังกลับเหมือนกันนะคะ ใช้หนังกลับ ด้านหน้า ด้านหน้าก็จะเป็นหนังกลับตรงนี้นะคะ สีดำ จะเป็นสีดำคนละ คนละสีกับตัวหนังที่เป็นตัวสีพื้นรองเท้านะคะ เพื่อที่จะให้ตัว อ่า แถบตัวนี้ค่ะ ตัวแถบต่างๆที่เป็นแถบที่จะใช้ร้อยเชือก หรือว่าแถบที่หุ้มด้านหน้าตรงนี้ค่ะ มัน มันดูเด่นขึ้นมานะคะ แล้วก็เพิ่มแถบตรงนี้เป็นสี สีม่วงๆนะคะ รุ่นนี้นะคะ คู่นี้ก็ made in made in Indonesia เหมือนกัน เอ่อ มองเห็นไหมคะ มองเห็นไหมเอ่ย made in Indonesia นะคะ ก็จะเป็น made in Indonesia เหมือนกัน เราได้สองคู่ก็มาจาก made in Indonesia หมดเลยนะคะ ตัวพื้นด้านในรองเท้า พอดีเราแบบว่ารีวิวตอน ตอนเย็นอะ ตอน มันไม่ค่อยแบบแสงมันไม่ค่อยโอเคแล้วอะ ต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยววันหลังก็เราต้องดูแสงให้มันดีกว่านี้หน่อย มันก็เลยแบบดูแบบมืดๆหน่อยนะคะ ด้านในก็เป็นผ้าตะข่ายนะคะ ตัวพื้นรองเท้าอะเป็นผ้าตะข่ายนะคะ ส่วนพื้นเนี่ยยังคงความบางไว้ตามคอนเซปต์ของตัวโอนิซึกะนะคะ พื้นรองเท้าอะที่มันสีขาวตรงนี้ค่ะ พื้นยางเนี่ย มันก็บางอะ ส่วนตรงนี้ก็หุ้ม หุ้มฟองน้ำบางๆนิดนึงนะคะ นี่ก็เป็นของ อ่า รุ่นที่เป็นไซส์ผู้ชายนะคะ จากไต้หวัน นี่นะคะ ทีนี้เราในความรู้สึกส่วนตัวของเรานะคะ เราก็ไม่ค่อยได้ใส่บ่อยอะนะ คือซื้อมาแล้วก็แบบว่า เราก็ไม่ค่อยได้ใส่บ่อย เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่า พื้นมันบาง พอพื้นมันบางเนี่ย เราใส่แล้วไม่สบายเท้า และที่สำคัญอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของเราอะนะคะ ว่าพอเราใส่ไปใส่ไป และไอ้ตรงเนี้ย ตรง ตรงที่มัน ตรงผูกเชือกอะ แล้วมันจะมีพื้น เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน เดินไปเดินไปแล้วมันแบบ มันเบี้ยวอะ มันจะแบบพลิกมาอยู่อย่างเงี้ย พลิกมาอย่างเงี้ย นึกออกปะคะ พลิกไปอย่างเงี้ย เออ ต้องคอยขยับอะ ต้องคอยขยับแล้วแบบว่าเราก็ต้องผูกเชือกให้มันแน่นๆ เพื่อที่จะไม่ให้ไอ้ตัวลิ้นตัวเนี้ยค่ะ ตัวลิ้นอะ ไม่รู้เรียกว่าลิ้นหรือเปล่านะคะ เนี่ยให้มันแบบไม่ขยับอะ ซึ่งเราก็ต้องผูกเชือกดึงเชือกตรงเนี้ยให้มันแน่นๆ ไม่งั้นเนี่ยเดินไปเดินไปมันก็จะแบบ มันก็ขยับขยับขยับ เราก็เลยแบบเออรำคาญอ่ะ ก็เลยไม่ค่อยจะใส่เท่าไหร่นะคะ ก็ โดยรวมนะคะ ถือว่าสวยนะคะ เราก็ชอบแหละ ไม่ใช่ไม่ชอบนะคะ แต่ว่าก็ใส่แล้วมันไม่ค่อยสบายเท้าเท่าไหร่ เวลาเราเดินเยอะๆ แต่ถ้าโอเควันนั้นเราไม่ได้ไปไหนนะคะ เราไม่เดินเยอะ เราก็ใส่ได้ มัน มันใส่แล้วทรงมันสวยนะคะ ข้อดีคือทรงมันสวย มันใส่กับเสื้อผ้าได้หลายหลากหลายนะคะ แล้วก็ เอ่อ มันดูใส่ได้ทุกโอกาส มันไม่ฉูดฉาดนะคะ แต่ถามว่ารุ่นที่มันฉูดฉาดมีไหม มันก็มีนะ รุ่นที่แบบว่าหลุดโลกไปเลยของโอนิซึกะเนี่ย ก็มีหลายรุ่นเหมือนกันนะคะ ลองไป search ดูจากอินเทอร์เน็ตจะเห็นเลยว่าโอนิซึกะเนี่ย มัน มันก็คือคงคอนเซปต์ของมันก็คือว่ามันเป็นรองเท้าแล้วก็มีแถบแบบนี้แหละนะคะ แต่ว่าลวดลายของมันเนี่ย ไอชนิดที่แบบหลุดโลกเนี่ยมีเยอะนะคะ ออกมาเยอะมาก โอเคนะคะ เราก็คิดว่า อ่า น่าจะ พอจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อได้บ้างว่าจะซื้อโอนิซึกะดีไหม ลังเลลังเลใส่ไปเดินใส่ไปช้อปปิ้งใส่ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ย เราว่าควรจะมีรองเท้าสำรองนะ น่าจะมีรองเท้ากีฬาที่มันเป็นรองเท้ากีฬาแฟชั่นอะสำรองไว้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา เราเดินเยอะๆจริงๆเนี่ย โอนิซึกะไม่โอเคอะค่ะ เพราะว่าพื้นมันบาง แต่ถ้าถามว่าซื้อไว้ใส่สวยๆ ใส่แค่แบบ อ่า ใน ในระยะเวลาการเดินที่ไม่นานอย่างเงี้ย เราก็บอกว่ามันดีนะ สวยนะคะ เพราะว่าเป็น เป็นรองเท้าที่แบบรูปทรงมันสวยอยู่แล้วอะค่ะ พอใส่แล้วเนี่ย มันก็ทำให้เราสามารถที่จะมิกซ์กับเสื้อผ้าของเราเนี่ยได้หลายๆแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสามารถใส่ได้ตลอดนะคะ มันไม่เอา ก็มีไว้สักคู่ก็ดีนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ